เทศบาลแน่นอนเกาะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะแต่การพัฒนาของเทศบาลเนี่ยก็ต้องพัฒนาให้ทั้งเศรษฐกิจจากภาคการท่องเที่ยว ภาคของสังคมหรือชุมชนนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะคะเราก็เลยมีแนวทางพัฒนาเกาะสมุยถ้าเรียกเป็นภาษาราชการนะคะก็จะบอกว่าพัฒนาให้เกาะสมุยเป็นเกาะที่น่าอยู่เป็นเกาะน่าเที่ยวแล้วก็ที่ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกอันก็คือที่ยั่งยืนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางเขาเรียกว่าเป็นทิศทางนะคะที่จะพัฒนาเกาะสมุยเราก็เป็นภาคธุรกิจที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มากด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเราไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ยเราอาจจะเป็นภาคธุรกิจที่ทำลายธรรมชาติด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มองว่าถ้าเราจะพัฒนาเกาะสมุยไปสู่สังคมที่ยั่งยืนภาคธุรกิจจะต้องเป็นตัวนำนะคะเมื่อภาคธุรกิจนำแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อไปให้กับภาคชุมชนด้วย
เราก็มีการทำโครงการเรื่องประเมิน Green Hotel นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะให้โรงแรมได้ดำเนินการเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องทุกเรื่องนะว่าการจัดซื้อจ้างสีเขียวเรื่องของการดูเรื่องของน้ำเสียอากาศเสียขยะต่างๆในโรงแรมตรงนี้เองเราก็มีการประเมินว่าแต่ละที่เนี่ยจะได้สามารถถึงได้ขั้นเป็นเหรียญ เงินทองหรือทองแดงตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะฮะแต่การประเมินตรงนี้เรานอกจากมาประเมินแล้วเรามีการ coaching คือมาดูว่าแต่ละที่น่าจะมีการปรับปรุงอย่างไรจะมีกรรมอย่างไรเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เข้ามาประเมิน
I would say we have worked together for about 1 year now, and we have been talking about trying to find a way to communicate how to be sustainable, how to develop not only Samui in a sustainable way, but also the world, or Samui as part of the world. We should find an issue, and we thought saving water would be a good idea because Samui used so much money to provide fresh water to not only the citizen of Samui, but also the many tourists. And especially in the high season or the high tourist season, it's difficult to provide all the water that is needed. We decided also on the motto, and that was Rak Nam, Rak Samui, meaning saving water, saving Samui.
เชิญค่ะ น้อยเรียนเชิญนะคะ